สวัสดีค่ะวันนี้พามาดูงานพาณิชย์ออนทัวร์ที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
สิบบาทนะครับผมแล้วก็พืชโอ้โหถูกถูก นะฮะ น้ำมันพืชถูกมากๆเลยนะครับผมน้ำมันพืชมรกตนะจ๊ะจากปกติ
เดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยนะคะ
ห้าสิบสอง เหลือ สามสิบหก เท่านั้นเองโอ้โหต่อแถวกันเยอะแยะมากมายเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากจะซื้อนะฮะก็
ค่ะได้อะไรคะพี่ กินอะไรด้วย
มาต่อแถวนะครับผม
โอ้กินแมง
รับคูปองได้เลยนะครับผมอ่ะหรือว่า
ค่ะ อ๋อจิ้งหรีด
นะฮะใครอยากได้มาต่อแถวแล้วก็เดี๋ยวสำหรับ
สินค้ามีมากมายเลยค่ะน่าดื่มมาก
ในส่วนของสินค้าของดีของเด็ดของจังหวัดบุรีรัมย์ครับรวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปเดินชมหน่อยแล้วกันนะครับว่ามีสินค้านะครับมีบูธผู้ประกอบการร้านค้า อะไรที่นำมาจำหน่ายในวันนี้กันบ้าง
นี่ค่ะ สินค้ามีหลากหลายมากเลยค่ะมีทั้งของกินของใช้ผ้าไหมค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวตามเสียงผมมาก่อนแล้วกันนะครับผมตอนนี้เนี่ยนะครับผมอยู่ตรงบริเวณด้านซ้ายมือเดี๋ยวผมจะไปตรงด้านซ้ายมือของเวทีนะเพราะว่าช่วงเที่ยงแบบนี้นะครับผมของกินเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับเที่ยงแบบนี้ถ้าเกิดใครเริ่มหิวตามเสียงของผมมานะครับผมเดินตามมาได้เลยผมจะพาไปดูครับว่า
โอ้ยผ้าไหมสวยงามมากเลยค่ะ
มีของกินอะไรอร่อยอร่อยกันบ้างครับนะฮะอ่ะนี่เดินมาซ้ายมือของเวทีนะฮะหรือว่าขวามือของคุณผู้ชมคุณลูกค้านั่นแหละเดินมาร้านแรกเลยโอ้โห อากาศแบบนี้นะฮะมาเติมความสดชื่นกันหน่อยนะครับนี่คือวิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์สมุนไพร
นี่ค่ะผ้าไหมสวยงามมากเลยค่ะ ของบ้านกะโลงนะคะบ้านกะโลง
บ้านเมืองใหม่โอ้โห มาปุ๊บเนี่ยนะฮะอันดับแรกรับรู้ได้ถึงความสดชื่นเลยนะครับผม
ที่ระลึกของที่ระลึกค่ะเป็นกระเป๋าค่ะ
นี่คือน้ำสมุนไพรใช่ไหมครับ น้ำสมุนไพรเนี่ยก็จะมีเก๊กฮวยมะพร้าวกระเจี๊ยบนะครับน้ำผึ้งมะนาว
สินค้าไฮไลท์คืออะไรเนาะ
ยี่สิบบาทเท่านั้นเองแล้วแก้วยังใหญ่เลยแล้วก็ทีเด็ดนะอากาศร้อนๆนะผมดูตาม
ตา โอ้ยทางนี้ต่อแถวทำอะไรกัน
ภาพนะฮะดูตามภาพในจอ แอล อี ดี ด้านบนเวที
อ๋อเป็นสินค้าไฮไลท์ค่ะ
นี่
มาต่อแถวซื้อสินค้าไฮไลท์ราคาพิเศษกันตรงนี้เลยค่ะ
นี่ครับผม น้ำแข็งใส น้ำแข็งใสลูกเหมาะมากๆนะฮะกับอากาศแบบนี้ใครอยากทานน้ำแข็งใสมาได้นะครับผมร้านเนี่ยอยู่ติดๆกับเวทีนะครับถ้าเกิดหันหน้าเข้าเวทีก็จะอยู่ขวามือนั่นเองนะครับผมน้ำเย็นๆนะครับผมรวมถึงน้ำแข็งใสอร่อยๆนะครับผมเติมน้ำแดงเฮลูบอยหวานๆโอ้โหสดชื่นครับผมอ่ะไปกันต่อนะฮะทางด้านนู้นโอ้โหมีดเต็มเลยนะฮะไปดูหน่อยไปดูหน่อยไปดูทางด้านนู้นหน่อยครับผมพวกมีดนะฮะ
นี่ค่ะมีพวก ต้นไม้ก็มีค่ะ กลุ่มวิจิตรพันไม้ค่ะเนี่ยค่ะ
นี่ มาดูซิว่ามาจากที่ไหนอะไรยังไงนะครับผมด้านนี้นะฮะจะเป็นมีดจาก
มาเลือกซื้อกันได้เลยนะคะ มาแล้วได้ทุกอย่างเลย
อรัญยิกนะครับผม
พี่ทางนู้นเขาต่อเอาอะไรกัน
ร้านมีดอรัญยิกนะครับผมก็ใครที่
ทางนู้นเขาต่อคิวเอาอะไรกัน
มาซื้อสินค้าพวกซื้อไข่ซื้อ
มองหาพวกมีด
อ๋อที่เขา
พวก
นะฮะพวกจอบพวก
ราคาพิเศษใช่ไหม
ใช่
เสียมพวกครา
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะ
อันนี้เขามีกี่วันคะพี่
อะไรนะครับผมที่เป็นของมีคม
สามวันอุ้ยสามวันเอง
นะมาร้านนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ตอบโจทย์อยู่แล้วอะไรนะ
เพิ่งเริ่มวันนี้ใช่ไหม โอ้นี่แหละจะได้ลงคลิปให้เขาดูรีบมา
จากอยุธยานะครับผมมีดอรัญญิกแท้จากอยุธยาของแท้ต้องมาจากอยุธยานะจ๊ะนะครับผมคือที่อยุธยาเนี่ยนะครับเขาขึ้นชื่อในเรื่องของการทำมีดอยู่แล้วเนาะนะครับผมแล้วก็ใครที่มองหาตั้งแต่มีดทำครัวนะครับอันเล็กๆนะครับผมหรือแม้แต่กระทั่งอ่า
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ งานมีสามวันนะคะมีวันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สองค่ะ แต่น่าเดินมากเลยนะคะสินค้าหลากหลายมากเลย
อะไรนะฮะ มีดแกะสลักก็มีเออเออมีดแกะสลักนี่ฮะ
ไปดูด้านโน้นกัน
มีดแกะสลักมีดทำครัวจอบเสียมนะฮะขนาดใหญ่ขนาดเล็กมีหมดเลยนะครับใครอยากได้มีดคมๆนะครับมีดทนทนแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับผมต้องมีดอรัญญิกจากอยุธยาของแท้เจ้านี้นะครับนำมาขายเองเลยนะครับผมอ่ะฝากกันไว้ด้วยกันราคาแพงไหมครับคงไม่แพงหรอกเนาะ สิบบาทเท่านั้นเองโอ้เริ่มต้นแค่สิบบาทเท่านั้นเองครับผมถูกมากนะอ่ะไปกันต่อ นะครับมาทางด้านนี้ครับผมจะเป็นในส่วนของสมุนไพรนะครับ
รี อันนี้เป็นอะไร
สมุนอ่ะไม่ใช่เป็นเป็นเขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่าอ่าผลผลิตทางการเกษตรนะฮะไม่ใช่สมุนไพรผลผลิตทางการเกษตรนะครับผมผักบุ้ง
อ๋อเป็นเครื่องประดับ นี่เป็นไข่ไก่ราคาพิเศษนะคะ
นะฮะ พริกแดงพริกเขียวนะครับมะเขือ
ก็จะเข้าแถวกัน ดูสินค้าราคาพิเศษกันก็มีข้าวสารด้วยมีน้ำมันพืช
อ้าวนะครับด้านนี้โอ้โหอะไรครับเนี่ย
มีน้ำตาล
น่าทานจังเลย แมลง นะฮะอาณาจักรแมลงนะครับผม
งานจัดสามวันนะคะสามสิบเอ็ด
แล้วก็
เมษาวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่เอ้ยสามสิบเอ็ดมีนา
นี่นี่ตัวที่คุณแม่กำลังตักอยู่อันนี้คืออะไร
แล้วก็วันที่หนึ่งวันที่สองเมษาเนี่ยค่ะ
ยำรวมแมลง โอ้โหคือเอาแมลงทุกอย่างมายำรวมกัน
รีบมานะคะรีบมาช็อปรีบมาดูกันมาซื้อกันนะคะ
สมุนไพรเนี่ยก็จะมีอะไรบ้างฮะเท่าที่ผมมองเห็นนะ
อุดหนุนคนบ้านเรากันค่ะ
ต้นหอมมีหอมแดง ใบ ใบเลยนะ ใบก้านเลื่อย ใบยี่หร่าใช่ไหมใบก้านเลื่อยนะอ่าเอาที่นี่เขาเรียกก้านเลื่อย บ้านผมเขาเรียกยี่หร่า <laughs> เออใบก้านเลื่อยก็ชื่อเท่ดีนะฮะแล้วก็มีอะไรนะเส้นๆนี้อะไรนะ ผมมะม่วงใส่มะม่วงด้วย โอ
กระเป๋าน่ารักมากเลยค่ะ
้ อืมคือเอาความเปรี้ยวของมะม่วงเนี่ย มาตัดอ๋อเอาคือเอาเอาใส่แทนมะนาว
อันนี้ผัก
โอ้
อันนี้วิสาหกิจชุมชนอินทรีย์ของตำบลนางรอง
อ่ะ นะฮะทางคุณแม่เขาบอกว่า ใช้มะม่วงแทนมะนาวนะครับเอามาเอามาตัดกันนะครับกับรสชาติของแมลงเขาบอกว่าจะได้รสกลมกล่อมนะครับผมอ่ะคุณแม่ให้ผมชิม
น่ารักมากเลยค่ะ นี่ สวยงามมากเลย
งั้นเดี๋ยวผมขอชิมก่อนแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวพามาชมด้านนี้กันค่ะ อันนี้เป็นอาหารเป็นของกิน
เอาจริงๆผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนะท้องผมยังว่างอยู่เอาเอาของเผ็ดใส่ไปก่อนเลยใช่ไหมเอาจัดไปครับผมเออชิมสักเล็กน้อยก่อน
น้ำยาปลา น้ำยาไก่
อืม ดี อย่างที่แม่บอกครับว่า มันมี ความเปรี้ยวของมะม่วง
เอาน้ำมะพร้าวแก้วหนึ่งค่ะ
มาตัดแมลงที่เข้ากันดีมากเลยนะแมลงเนี่ยเขาจะมีความเค็มนิดๆเนาะนะคือเกี๊ยวตัวแดงก็จะมีความเค็มเล็กน้อย
ไม่ปั่นจ้ะ เดี๋ยวขอหยุดแค่นี้นะคะมาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะคะจัดแค่สามวันเท่านั้นวันที่สามสิบเอ็ดเมษาแล้วก็
แล้วพอเรากินพร้อมกับมะม่วงเข้าอีกโอ้โหรสชาติดีเลยครับผม
เอ้ยสามสิบเอ็ดมีนา แล้วก็วันที่หนึ่งที่สองเมษาค่ะรีบมานะคะ
ยำแมลงอ่ะครั้งแรกที่ผมเคยทาน
เดี๋ยวซื้อน้ำกินก่อน
นะครับยำแมลงรวมเนาะก็มี
สวัสดีค่ะ